สวรรค์ครับ ขอบคุณพี่ๆที่มาชมย้อนหลังได้ดื้อนะครับ <coughs> ขออนุญาตไลฟ์ไฮไลท์สัก 3-4 ไฮไลท์นะครับ หลังเลิกงาน หลังเลิกงาน <coughs> อันนี้ก็ไลฟ์ระหว่างทางกลับบ้านนะครับ ใครเนาะลืมหนึ่งมาเนาะ ลืมหนึ่งลืมหนึ่งขอบคุณครับนะครับ อ้าวลืม อ้าวมีด่านอยู่ <laughs> พี่เพนมีด่านอยู่บ่ ลืม พี่สาสวัสดีครับนะครับพี่เพนสวัสดีครับนะครับ พี่เจพรสวัสดีครับนะครับ ขอบคุณครับนะครับ มีด่านอยู่บ่หรือบ่เป็นลืมตั้งด่านตัว <laughs> พี่เพนขอบคุณหลายๆครับ พี่เพนพี่เจพรขอบคุณครับนะครับ สวัสดี ลุงป้าดีจ้าจากพี่สาอาหารใต้นะครับพี่สาจากพี่เจพรนะครับบ่เจอว่าซั่นเอา <laughs> เอาแจ้งมันว่าแต่ แจ้งมันดอกว่าจะได้ให้ไล่ <laughs> เลืบสองพี่สงวนสวัสดีครับนะครับขอบคุณครับนะครับ พี่สงวนจากพี่เจพรนะครับเจพรดีจ้าจากพี่สาอาหารใต้นะครับ ขอบคุณครับนะครับ พี่สงวนดีจ้าจากพี่สาอาหารใต้นะครับ ขอบคุณครับนะครับ ในระหว่างทางกลับบ้าน ไฮไลท์เบิด ไฮไลท์หมด บ่มีลงหลายมือแล้ว พี่พรสวัสดีครับนะครับจากพี่สงวนขอให้ใจนะครับ ขอบคุณครับนะครับพี่สงวนเป็นยังไงบ้างเนาะ ไม่ค่อยได้ไลฟ์เนาะพี่สงวน หมุนหมุน ห้าเลิฟนะครับห้าเลิฟขอบคุณครับนะครับ ผู้ใดมากดเลิฟให้เนาะห้าเลิฟเนี่ย <coughs> จีพลสวัสดีครับจากพี่สงวนนะครับน้องสาสวัสดีครับนะครับจากพี่สงวนนะครับขอบคุณพี่สงวนนะครับพี่สาอาหารใต้นะครับพี่จีพลแล้วก็ พี่เพนลุงป้านะครับขอบคุณครับนะครับ ไปห้าเลิฟใครเนาะไม่แสดง <laughs> ตัวอีกหนึ่งเลิฟนะครับขอบคุณครับนะครับ ใส่เสื้อให้ไม่ได้เด้อพี่สงวน ลองดูก่อนนะครับ ไม่ได้นะครับมันเป็นการวางหน้าจอถูกล็อก กดไม่ได้ พี่เจพรก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับพี่สงวนขอบคุณครับนะครับ